โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะฮะ แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้เราอยู่กับช่อง S I N G Story นะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะ และวิธีการเปิดเจ้าตัวนาฬิกาเจ้าตัว DR18 นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้เข้ามาได้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะได้เอามาจับนะครับ พอดีลูกค้าเขา ทำการเปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า อ่าอะไรวะลืม Smart Bucket นะครับ แต่ชื่อรุ่นมันคือ DR18 นะครับตัวนี้ อ่าเป็นนาฬิกา smart นะครับที่ราคาถูกนะครับ ถูกมากราคาหลักร้อยนะครับ ซึ่งแอบกระซิบเบาๆว่าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าไม่รู้ไปขายหน้าร้านเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็นาฬิกาตัวนี้ที่เคยเล่นนะครับ มันสามารถทำอะไรบ้าง มันสามารถ แจ้งเตือนทุกการช่องทางนะครับ เวลาเวลามันจะเชื่อมต่อนะครับ คือให้เรา สแกน คิว อาร์ code นะครับ ด้านในกล่องเนี่ยมันจะมีสาย อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเป็นสายนะครับ สีน้ำเงินนะครับผม ก็จะมีไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร user manual นะครับ มันจะมีให้สแกน คิว อาร์ code เพื่อไปโหลดโปรแกรมของเจ้าตัวนาฬิกาตัวนี้ เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ คือมันสามารถแจ้งเตือนข้อความเข้านะครับ Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการแจ้งเตือนซะมากกว่านะครับ โอเคนะครับ เวลาชาร์จนะครับ ก็เราจะเอาขั้วเนี่ยเสียบกับ power bank หรือหัวปลั๊ก ขนาดไหนก็ได้ครับ ผมใช้เนี่ย ผมใช้เป็น power bank ตัวนี้ครับ อันนี้เป็น อี สามสิบแปด นะครับผม เราก็เสียบไหนวะ เสียบไป นะครับผม อ่ะ เนี่ย มันก็เริ่มทำการชาร์จ ก็ปล่อยมันจนแบตเต็มนะครับ แต่นี้เราลองมา test ให้ เพื่อนๆดูนะครับผมดึงออก อ่ะ มันเปิดอัตโนมัตินะฮะ อ่ะ มันเปิดละ ขออนุญาตลอกลอกอันนี้ออกนะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นหน้าจอนะครับ ถ้าดูจาก อ่า มันจะมี มันไม่ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนทั้งอันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็ไอ้การกดสัมผัสเนี่ย มันไม่ได้กดตรงไหนครับ มันกดอยู่ด้านล่างนะครับ ดูนะครับ ขั้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กดอยู่ตรงนี้นะครับ กดไป นะครับ นะครับ ก็จะมีวิ่งอะไร แต่ต้องการการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เราต้องลงโปรแกรมก่อนนะครับ อ่า นะครับ อ่า เห็นไหม ไฟเข้าหรือเปล่า อ่า ไฟไม่เข้าหน้านะครับผม อ่า นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะทำการปิดกันนะครับ ก็คือมาที่มอนะครับ กดค้างนะครับ อ่า อันเนี้ยสแกน คิว อาร์ code กับโทรศัพท์นะครับผม อันนี้รีเซ็ตนะครับ อันนี้คือปิดเครื่อง กดค้าง อ่า นะครับ รอแป๊บนึง วิธีการเปิดนะครับได้ไปนะครับทำการชาร์จก่อนนะครับชาร์จนะครับผม บางลูกค้าบางท่านนะครับ ไปถึงเปิดเลยนะครับ บางทีนาฬิกาหรือ power bank นะครับ ต้องทำการชาร์จกันนะครับ ชาร์จก็เสียบไปนะครับใช้เวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็น power bank ก็วันครึ่งวันอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนาฬิกาเราจะเปิดใช่ไหมครับอ่ะบางคนพี่ครับผมกดทั่วเลยครับ เปิดไม่ติดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ จะมีแง่งชาร์จนะครับ ด้านล่างครับ touch screen อยู่นี้ครับกดค้างครับผม อ่ะเปิดเครื่องแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็สามารถเราไปหาตาม YouTube อะผมเห็นใน YouTube อะมีคนทำที่ทำการเชื่อมต่ออยู่มาสองคลิปมั้ง search เลยครับ Google dr18 Review นะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ อันนี้ผมมา test ให้ให้ดูนะครับ คือ เท่าที่ผมเห็นมานะนาฬิกาส่วนใหญ่ที่เป็นราคาหลักร้อยนะครับ เป็นหน้าจออย่างเงี้ย คือหลักๆอาจจะใช้งานอะดูดูเวลาครับผม ดูเวลาแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบอกพวกวิ่งอะไรอัตราการเต้นหัวใจเงี้ย พอได้บ้างนะครับผม แล้วก็ มันดูเท่ดีครับผมนะครับแล้วปุ่ม touch screen ไม่เป็น touch screen ทั้งจอนะครับ อย่าลืมมันอยู่แค่ข้างใต้นี้นะครับผม อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เคย test นะครับ สามารถ พอเชื่อมต่อบลูทูธอ่ะมันสามารถ กดถ่ายโทรศัพท์นะครับ อย่างเช่นแบบว่าเราเอา เขาเรียกว่าอะไร ขาตั้งกล้องครับกล้องอยู่นู่นนะครับ เราจะกดถ่ายปกตินะครับ ผมจะใช้วิธีการคือตั้งเวลาไว้ อันนี้ไม่ต้องครับ อันนี้เรากดที่นาฬิกาครับเราเรามันจะไปคำมันจะไปสั่งที่กล้องว่าให้ถ่ายรูปนะครับ มันก็จะสามสองหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกา วิธีการปิดก็เหมือนเดิมนะครับ สมมติเรา ทำอะไร ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะมาที่มอ นะครับกดค้าง อย่าลืมนะด้านล่างนะครับแตะไป อันนี้ reset นี่มาถึงจุดนี้นะครับ กดค้าง นะครับ จบ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานของเจ้าตัว dr18 นะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อหรือการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยลองไปหาตาม YouTube ได้นะครับ ผมเห็นเขาทำกันหลายคนอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ หรือ Subscribe ก็ดีนะครับผม โอเคนะครับ มีข้อมูลอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเมนได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ เกี่ยวกับ สินค้า ไอ ที นะครับ พวก power bank เนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับผม หรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับ power bank พี่ครับชาร์จไม่ติดต้องทำไงก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ อันไหนที่ผมพอทราบผมก็จะตอบให้นะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม